สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีค่ะ สัปเหร่อครัวแตก มาไหว้แม่ย่านางค่ะ บรรยากาศก็มีสายฝนโปรยปรายลงมาเล็กน้อยค่ะ นะคะ มาเบิ่งของไหว้ค่ะ มีหัวหมูหนึ่งหัว มีกล้วยสองหวีค่ะ
กล้วยสองหวีค่ะ มีบัวลอย
มีบัวลอย
มี เขาเอิ้นขนมหยังล่ะ เบเกอรี่
โล โล โลใบเตย
จ้า
บัวลอยนี่เฮ็ดเองบ่ค่ะ
บ่จ้าซื้อ
ซื้อจ้า
อยู่กับสองโอบกเด้อจ้า แค่นี้บ่ได้กินแล้วเนี่ยเนาะ
มันต้องหลายกว่านี้เด้
เอา อันนี้บอกลื้อ มื้อลื้อ
อ่ะ มื้อลื้อแม่นบ่นี่
เดี๋ยวมื้อเฮ็ดแล้วทำไม
แล้วจะไปไหว้อีกเทื่อนึง
ลื้อลงเนาะ บอกเพิ่นก่อน ลื้อ อันนี้
แต่ว่าลื้อแต่เมื่อวานแล้วเด้ มาบอก
เอา
ก็บอกไปเดิน
บ่ได้ตั้งใจ
มันบ่แคบบ่
บ่ เอามาถอดปากออกมาขึ้นมา
อันนี้เราจะได้ลื้อของแท้
เอาเต็นท์มากางเลย
อ๋อ เขาไปลื้อข้างใน
บ่
เอา มีแนวบอกบ่นี่ เอา ตาย มีแนว คือว่ามีแนวบอก
ยังมีแนวอ่ะนะ ก็มาถ่ายรูปซื่อๆ ก็ไม่เห็นมันเคลื่อนไปตัวนั้นนะ ไป 3 เดือนแล้วแม่ ว่าไม่หยังสิลงแม่
เขาถ่ายวุ่นๆ อยู่ ว่ามีหยังสิลงอย่างนี้
เอา ถ้าถ่ายสิไปหยัดอีหยังเขาเว้า
เอาไป ไปนำเขาคือบ่ถ่ายนำเขา
โอ้ย เขาถ่ายแล้วมาสิหยาดกันเบิ่ง
ก็ไปถ่ายกับ อบต. สองคนก็ได้โตอยู่นำกันสองคน
ไปสัมผัสความรู้สึก
<laughs>
ไม่ใช่หนูเข้าไปอยู่แล้วบ่
เห็นอยู่ได้เหมือนกันตัวนี้
สาวฟางออกจากคอรถ มันก็สิสะสมมาตั้งแต่ปีที่แล้วบ่ ปีมันหันอยู่
ถอดได้จน
อะค่ะ เฮาบ่ได้รอหยังเลยค่ะ เฮารอหัวหมู เฮาสิรอล่า อีตีมันก็มาเฝ้าอยู่นี่ ตีก็อยากกินบ่ ก็บ่ได้ถอดอยู่ปุ่น ก็บ่ได้ถอดอยู่โรงรถลุงเหลา
ครับ นี่นะครับ ขอบคุณที่หลายครับ โอ๊ย อยู่ปุ่นมันคนหลายนะ มาเฮ็ดอยู่นี่ มาอัดถ่ายคลิปสองคนพอ
มันเสียงดังเนาะ
เนี่ย
อยู่นู่นมันหลายช่องโพด
มันหลายโพด
ว่าอยู่นี่อาจจะได้คือกันสั่น อายถ่ายนำแน่เด้อ
เอาอยู่นี่มีอ้ายกับแค่สามช่องไง
อุ้ย
ที่ยังกูอยู่อะไรอยู่
อายุพุ่นเขามาปักหลักรอถ่ายหลายช่องอยู่ สมมุติก็เห็นรถกระบะเขาหลายคันอยู่
เมื่อวานก็มา
กับลุงพลแล้วยังหั่น
เออ
มันหลายเดี๋ยวรถเกี่ยวอยู่ ลงเลยไม่เราแบบนี้แล้ว
ลงละ อีหยังมาเฝ้าบ่ตี เฝ้าไว้ได้ ห้ามกินนะตี
อะค่ะ จิรักก็บ่ได้รอหยังจากสัปเหร่อดอกค่ะ รอหัวหมูค่ะ เฮาสายกินอย่างเดียวค่ะ ถ้าถามเรื่องรถเกี่ยวเด้อค่ะ บ่ฮู้จักดอก ฮู้แต่ว่ามันคือรถเกี่ยว
ฮู้แต่ว่ารถเกี่ยวล่ะครับ
รู้แค่ว่ามันเอาไว้เกี่ยวข้าว
ฮู้แต่ว่ามันเกี่ยวข้าวได้ก็พอค่ะ
รถเกี่ยวข้าว บ่แม่นรถตัด
อันนี้ก็